ช่วงเย็นของ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ อ่าช่วยกันช่วยกัน โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเบอร์สิบหกด้วย สิบหกช่วยเบอร์เจ็ดเรียบร้อย ช่วงเย็นของ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ก็วันนี้ แดดไม่เยอะนะครับแต่ว่าอากาศก็อบอ้าวพอสมควร นะครับเมื่อตอนกลางวันของวันนี้แต่เราจะเห็นว่าขณะนี้นะครับ หลังจากที่ ช่วงเย็น แก่ๆเนี่ยเราจะเห็นว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้ เหมือนกับไม่ไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนเช่นตอนกลางวันนะครับ แล้วก็สภาพที่ทุกคนเห็นนะครับว่าพื้นที่ ของจุดเกิดเหตุนั้นยุบลงไปอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นโซน ซีชาลีแห่งนี้ พร้อมระวังครับ